สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามาทำดิสเบรกคลิก150นะครับผมนะ คือคันนี้เนี่ยก็จะทำเป็นงาน standard ของที่ร้านนะครับคือเป็นงานเชื่อมที่ขานี้นะครับแล้วก็ จะใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในร้านนะครับก็จะมีสาย ตัวนี้นะครับสาย ข้อต่อนะครับ2เส้นนะครับ ตัวนี้ยาวรวมหัวเนี่ย79นิ้วนะครับผมนะตัวนี้นะ79นิ้วนะครับแล้วก็ ปั๊ม RCB ตัวนี้นะครับ ที่ใช้อยู่นะ Racing Boy ด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นปั๊ม F125 นะครับสีแดงนะครับผม ปั๊มสีแดง นี่ แล้วก็จะมีน็อตจานนะครับ2อันนะ ไม่ใช่น็อตจานเนี่ยน็อตสายเบรกนะครับแล้วก็จะมีน็อตจาน แบบนี้นะครับแล้วก็ขาเนี่ยผมก็จะตัดเป็นทรงแบบนี้นะ คล้ายๆทรงรูปบ้านแหละนะครับ ใช้เลื่อยตัดเอานะครับแล้วก็ตกแต่งจานเนี่ยก็จะเป็น สีเทาๆนะ เนี่ย จานนี้สีเทา นะครับผมน้ำหนักดีมากน้ำหนัก เนี่ยพอๆกับ จานของแท้เลยนะน้ำหนักเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ น่าจะแข็งแข็งด้วยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวรอชมต่อไปนะว่า ตอนเสร็จจะเป็นแบบไหนนะครับจะสวยหรือไม่นะครับผม วิธีไล่เบรกผมก็จะไล่วิธีนี้นะครับนะใช้ สลิงนี่นะครับ กดเอานะครับผมอาจจะไม่ชัดนะเพราะว่าอาจจะเดี๋ยวพามาดูฟองนะ คือผมก็จะกดไปแบบนี้ ทีหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะมีฟองด้านบนแบบนี้นะ คือเราไม่ได้กดค้างนะกดทีนึงแล้วก็ปล่อยนะครับ นะ คือเราจะใส่น้ำมันไว้ด้านบนหน่อยนึงนะครับผม เวลาไล่เบรกยากๆเนี่ยมันจะไล่แบบนี้จะไล่ง่ายสุดแล้ว นะ นี่ดู ผมกดปุ๊บมันก็จะมีฟองขึ้นมานะครับ กดจนกว่าฟองจะหมดนะเนี่ย กดอย่างนี้นะ ปล่อย ไม่ต้องรีบนะ เนี่ย ไม่เปื้อนด้วยนะครับไม่เปื้อนด้วยนะ ตัวไล่อากาศด้านบนนี่แหละ ปั๊มไหนที่ว่าไล่ยากๆนะ เจอวิธีนี้เข้าไปนะครับ ง่ายหมดนะ เดี๋ยวรอดูเรื่อยๆนะ อากาศเยอะมากนะครับ กดจนกว่าฟองจะหมดนะครับ ไปละ ฟองเยอะ หมดแล้วนะ เนี่ยหมดแล้วนะครับ พอหมดก็จะดันได้แบบนี้นะครับ มันจะมีอยู่บางส่วนนะครับ แล้วก็ เราก็จะมาไล่เอาเก็บงาน โดยการปรับ ตัวปล่อยอากาศนี่นะกำกำกำแล้วก็ปล่อยกำกำแล้วก็ปล่อย แป๊บเดียวเสร็จแล้วนะครับผม อันนี้คือปลดออกได้เลยนะ เนี่ยมันก็จะหยดหยดแบบนี้ เราก็ปิดไว้นะครับ ปิดวาล์ว บีบฝาไว้ด้วยมันกระเด็น ดูดคืนนะฮะ พอมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยผมก็เอาไปเชื่อมงานมาแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวผมพาดูนะครับว่าเป็นแบบไหน มันแดดแรงนะครับผมจะไปถ่ายด้านบนก็ของมันเต็มอยู่เนาะถ่ายไม่ได้นะแคบๆนะ เนี่ย คันนี้รู้สึกว่าสวยงามมากๆครับโดนใจนะครับโดนใจคนทำด้วยนะครับแล้วก็โดนใจลูกค้าด้วยนะ พามาดูด้านบนเลยนะครับ ด้านบนก็แบบนี้นะวันนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเป็นคลิก150สีนี้นะแล้วก็ เป็น พี่ลาล่ามูฟนะครับแก๊งลาล่ามูฟนะครับผมแก๊งลาล่ามูฟเลยแล้วกันนะ มีกล่องด้านหลังอันนี้เป็นปั๊ม RCB นะครับ Racing Boy นะครับ standard ร้าน พีพี วิว นะครับผมนะ พาดูด้านหน้าก่อนนะครับ แล้วก็สายเนี่ย ดูที่สายนะ สายเนี่ยผมใช้สายของเดิมนะครับผมของเดิม สองท่อนมาต่อกันนะครับ แล้วก็ผมก็ใช้กิ๊บฝั่งนู้นและหนีบเอานะครับเอา ที่หนีบสายเบรกฝั่งนู้นมาหนีบฝั่งนี้นะครับนะ แล้วก็ปั๊มเนี่ยก็เป็นปั๊ม ของเวฟ125นะครับ 125R นะครับสีแดงนะครับ แล้วก็ ขาเนี่ยผมก็ได้ทำการออกแบบ เป็นแบบว่านี่นะ มันจะเป็นสามเหลี่ยม แบบนี้นะครับเหมือนรูปบ้านชั้นเดียวนะครับผมที่มันเป็น สามเหลี่ยมหลังคาตั้งขึ้นนะ นี่ก็เป็นการออกแบบส่วนตัวนะครับให้มันโล่งให้มันมีพื้นที่โล่งแล้วก็ดูสวยงามนะครับตามสมัยนะครับตามสมัยนะแล้วก็ ไอเนี่ยแหวนนี่ผมลอง ให้มันห่างจากปั๊มเนี่ย3ตัวนะครับเบอร์14 3ตัวนะครับผมนะสีทองทองเลยนะ นี่ ลาล่ามูฟนะครับ ดูด้านหลังกันบ้างนะ นี่ฮะ ด้านหลังเนี่ยจาน ของผมเนี่ยตัวนี้ มีน้ำหนักดีมากนะครับแล้วก็แข็งมาก แล้วก็กลมด้วย นะ บอกเลยว่ากลมด้วยลื่นด้วยนะ เนี่ยลื่นด้วยนะครับ ปั๊มเล็กก็จริงแต่ว่ามันลื่นนะครับผมไม่ฝืดด้วยนะ แหวนรองด้านล่างกับ3ตัวนะครับเพื่อให้มันห่างจากตัวปั๊มนะครับ ข้างนอกมันอาจจะไม่ชัดเพราะว่ามันมีแดด แล้วก็มีเงานะครับ นะลื่นมาก เนี่ย แต่ผมพามากำเบรกดูนะ เบรก สายตัวนี้เนี่ยถ้าใช้กับสาย สีดำของผมนะครับที่ผมทำ2ท่อนนะมันจะมีความนิ่มนะครับ ระดับหนึ่งเลย นี่ฮะนี่นะ แค่นี้ก็อยู่ลากไม่รู้จะลากไงแล้วนี่ฮะ นี่ครับนิ่มๆประมาณนี้นะครับไม่นิ่มมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นของศูนย์ของ Honda เนี่ย พวก160อ่ะจะนิ่มกว่านี้นะครับจะนิ่มกว่านี้นะครับแต่ว่าถ้าปั๊มนี้ถ้าใส่สายแต่งนะ ปั๊มนี้ถ้าใส่สายแต่งก็จะ กำแข็งมากกว่านี้อีก เท่าหนึ่งนะครับผมนะ ถ้าใส่สายเบรกแต่งนะมันจะแข็งกว่านี้ประมาณ1เท่านะครับมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ผม ใส่สายตัวนี้มันจะรูใหญ่กว่าหรือว่า มันเป็น เกิดปัญหาสิ่งใดเราก็ไม่ทราบได้นะครับแต่ว่ามันจะนิ่มอยู่ประมาณนี้แต่ว่ากำลังดีนะครับสำหรับมือเราเนี่ย นิ่มมือแล้วก็ลากล้อดีมากนะครับล็อกล้อดีมากนะครับ เชื่อมเสร็จแล้วนะแต่ว่าผมไม่ได้ ถ่ายตอนที่ รอยเชื่อมมาให้นะแต่ว่ารอยเชื่อมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้เลยนะ นี่นะ รอยเชื่อมอันนี้ผมไม่ได้ขัด อะไรเลยนะครับนี่นะ นี่คือไม่ได้ขัดเลยนะ สวยงามนะครับสวยงาม เดี๋ยวจะให้ดูเบรกตรงด้วย เนี่ยเวลาเรากำเนี่ย แทบไม่ดิ้นเลยนะครับดิ้นดี ดิ้นอยู่ประมาณ นิดหน่อยที่มันออกมานะครับมันต้องออกมาพร้อมๆกัน เวลากำเบรกเนี่ยมันจะออกมาพร้อมๆกันนะครับ ออกเข้าออกเข้าอยู่อย่างนี้ฮะแล้วก็เวลาเรากำเบรกเสร็จเนี่ย หมุนล้อดูได้นะครับ บอกเลยว่าไม่มีฝืด นะครับผมไม่มีฝืดแน่นอนนะครับ แต่ว่าพี่เจ้าของรถยังไม่ได้ลองขับเลยนะเดี๋ยวผมถามพี่เจ้าของรถดูก่อนนะนี่นะสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
คือพี่เจ้าของรถ พี่มองแล้วเป็นยังไงบ้างพี่รู้สึกว่าพอใจบ้างไหมครับ
ก็ ถูกใจครับผมอยากได้เป็นดิสเบรกอยู่แล้วด้วยเพราะว่า เบรกดำยังไง <laughs> ผมไม่ชอบผมอยากได้เป็นดิสอย่างเงี้ยครับ
มันไม่ใช่แค่ประดับมอเตอร์ไซค์
ใช่คือเอาความปลอดภัยเราครับ
ครับผม
เราขี่ไปเรามั่นใจแน่นอนว่าเรามี มันไม่ต้องออกแรงเยอะครับ
ครับครับผมไม่ต้องเก่งเนาะ
ครับ ทีมงานลาล่าเนี่ยวิ่งไกลทุกคน
ใช่ <laughs>
เบรกดีมันก็มั่นใจ
ครับรถแรงด้วยเนาะพี่เนาะรถตัว 150ด้วย
ครับ รถมันแรงครับรถมันแรงถ้าเกิดเบรกหลังไม่ดีนี่
เอาไม่อยู่แน่
มันไม่ save เราอะครับ
ครับผม อันนี้ผมทำให้ผมรับประกันงานนะพี่นะผมบอกไว้ก่อนบอกผ่านสื่อเลยคือผมรับประกันงานนะครับผม
ครับ
นะแล้วก็พี่มีความพึงพอใจมากแค่ไหนครับกับช่างวันนี้
วันนี้มาพอใจครับเพราะว่าช่างนี่มาทำตั้งแต่เช้ายันเนี่ย ช่างไม่กินข้าวเช้าเที่ยวเดียว
เที่ยวเดียวครับผม
ถ้าตอนนี้ยังไม่กินข้าวเร็วจะบ่าย 3แล้วช่างยังไม่กินข้าวเที่ยงเลยเนี่ย
ครับเคยทำแต่มันมืดนะครับเคยทำให้ลูกค้าถ้าเราไปพักเนี่ยเรา
ครับ
จะเสร็จค่ำ ก็เลยดันให้มันจบเร็วๆพี่เขาจะได้กลับบ้านไวๆ
ครับ
เผื่อเขามีธุระใช่ไหมพี่
ครับ
เนาะ
ครับ
เนี่ย
ก็ผมว่างานช่างนี่เนียน ผมดูแบบเดี๋ยวรอไป test อีกตอนกลับบ้าน
ลองไปเทสดูนะครับ
ครับรอไป test ตอนกลับบ้าน
ครับมีปัญหาเนี่ยทักมาได้เลยโทรมาได้เลย
ครับ ครับ
นะครับ นะ
ก็ฝากอยากแนะนำคนอื่นด้วยว่าถ้าใครเบรกไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยล้อหลังน่ะเราไม่ต้องไปซื้อดุมใหม่เรามาลงทุนทำดิสเบรกจบ
ครับ ครับ
ใช้ได้ยาวหลายปีแน่นอน
ครับถ้าซื้อดุมใหม่นี่แพงไหมพี่
ครับ ก็ถ้าเกิดไอเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ผมก็ได้ยินว่า2,500นะ
ถ้ามันเป็นเบ้ามันเสียใช่ไหม
ครับถ้าเกิดข้างในมันสึกอะโดนแน่ๆ2,500ขั้นต่ำอะ
อ๋อ ครับ
ล้อเดียวนะ
ล้อเดียว ล้อเดียวล้อใหม่หรือเปล่าไม่รู้
ล้อใหม่แต่ว่ามันได้ล้อเดียวเลยแต่ในนี้พูดถึงของจากศูนย์นะไม่ใช่แบบซื้อตามร้านทั่วไปนะ
อ๋อ ครับ
ถ้าตามร้านทั่วไปมันก็พันกว่าบาทแต่ว่ามันก็เบรกไม่ค่อยอยู่
เออเออเออครับผม
แต่ผมอยากให้แนะนำมาทำอย่างนี้แหละ
ครับ
ครับ
ใส่ดิสเบรกก็จบเนาะ
จบแล้วใช้ได้ยาวๆครับ
ครับจำเป็นไหมต้องเป็น ชุดสำเร็จรูปพี่คิดว่า
ผมว่าไม่จำเป็นเราช่างมีช่างออกแบบไว้ดีแล้วไง มาเชื่อมเอาดีกว่าแล้วประหยัดต้นทุนคนที่จะทำไม่ต้องไปคิดมากครับเนี่ยอย่างเงี้ยช่างก็แค่เชื่อมใช่ป่ะ
ครับ ครับ
เชื่อมมันไม่จำเป็นต้องไปซื้อพวกที่ว่าของอะไรนะ
ของที่เป็นสำเร็จรูปมันก็ทำได้แต่มันแพง
ใช่ ใช่ทำได้แต่มันต้นทุนมันสูงอะ
ครับ มันสูงแต่ว่าแบบนี้เนี่ย ช่างเองก็รับผิดชอบงานไม่ทิ้งงานถ้าหากว่ามันไม่ดีเนี่ยก็กลับมาแก้ฟรี
ครับ ครับ ได้
อ่า
ใช่
<laughs> โอเคเนาะ
ครับ ครับ
พี่อยู่แถวไหนนะพี่เนี่ย
อยู่บางซื่อ
อยู่บางซื่อ
แถว สถานีไฟฟ้ารถไฟฟ้า บางซื่อเตาปูนนะครับ
เตาปูนนะครับผมอ๋ออยู่แถวแถวเตาปูน
ครับ โซนนั้น ครับ
นี่นะครับพี่เขา ร้านละมุอยู่แถวเตาปูนนะ
ครับ
โอเคพี่งั้นขอบคุณพี่มากนะครับผมที่แวะมา
ครับ ครับครับ
ช่วยส่งเสริมช่องพีพีวิวนะครับผม
ครับครับสวัสดีครับครับ
โอเคครับ โอเคสวัสดีครับ ให้พี่เขาไปลองเนาะสักรอบหนึ่ง นะ เดี๋ยวให้เขากลับมานะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม นะแล้วช่วงระหว่างรอท่านใดอยาก เปลี่ยนยางนะครับผมเปลี่ยนยางมอเตอร์ไซค์เนี่ยช่วงนี้นะผมยังอยู่ ที่นี่อยู่นะครับยังอยู่ที่นี่อยู่ ก็มาเปลี่ยนที่นี่ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ได้ย้ายร้านไปที่ใดนะครับยังหาร้านไม่ได้นะครับนะ รับเปลี่ยนยางมอเตอร์ไซค์นะครับผม ไม่แพงนะครับไม่แพงนะครับดูกัน นี่ทางนี้ ทางนี้
โอ้ยหลง
เป็นไง โอเค
โอเคครับมันจังหวะเขาเบรกอะมันเบาคือเบาอะนะ มัน เพราะว่ามันแบบเขาแบบบ่ได้ว่ากำปึ๊กแล้วลูดไปเดียวเลยนะมันค่อยๆไล่เนี่ยตามมืออยู่
มันจะนิ่มๆใช่ไหมนิ่มดีใช่ไหมแต่ถ้าแข็งๆมันจะปึ๊กเลยนะ
ครับ ครับ ปึ๊กมันจะกำตึกอยู่เลยบางแต่มันกัดอันนี้แต่ถ้าเรากดเบาๆมันก็คือแบบ
ไล่ได้
มันไล่ได้ บ่ได้ว่าจะกำตึกอยู่เลยเนี่ยนะแต่ว่าเขากำแห้งกับขวดคือกัน
นั่นแล้วกำแห้งกับช่วงแล้วโอเคเนาะตามนี้
ครับผมขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวที่จังใดที่แนะนำให้
โอเค
ครับ
โชคดีครับผม
ครับ
โอเคนะครับคลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ผมก็ถ่ายให้ดู ประมาณนี้นะครับยาวๆหน่อยนะครับว่ามันมีหลายขั้นตอนในการไล่น้ำมันเบรกด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายแล้วครับผม โอเคพี่บ๊ายบายรอบนึงบ๊ายบาย
ครับผมบ๊ายบายครับ